สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI อีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานมาให้เด็กๆทำเหมือนเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเนื่องจากเป็นเรื่องแรงและพลังงานนะคะ คุณครูก็เลยผลิตกังหันนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาให้เด็กๆของคุณครูได้ทำร่วมกับผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการทำกังหันสีสวยสดใสของคุณครูเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะมีถุงแบบนี้ไปให้เด็กๆนะคะ คนละ1ถุงนะคะ ในถุงจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าในถุงอุปกรณ์ของคุณครูนั้นนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็จะมีกระดาษสีสันสดใสแบบนี้นะคะ สีสันแบบนี้เลยนะคะหนึ่งชิ้นงานนะคะ ก็จะมีสีทั้งหมดเนี่ย4สีด้วยกันแต่ของคุณครูเนี่ยจะหลายสีหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยเอาสีที่เหลือจากทำชิ้นงานให้เด็กๆเนี่ยมา mix and match กันเองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นหลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดจับนะคะสำหรับทำด้ามกังหันนั่นเองค่ะ แล้วอันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เรานะคะ จะเอาใส่ลงไปนะคะ เพื่อทำให้กังหันหมุนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำที่ตัวกังหันกันก่อนนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าคุณครูนะคะ ติดไปให้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยป้ายกาวไปนะคะ ป้ายกาวไปที่ ชิ้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แตะกาวลงไปนะคะ เด็กๆใช้กาวที่คุณครูใส่กระปุกไปให้นะคะ แตะลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้รอบๆให้ครบทั้ง8 อันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูไปติดกาวแล้วเดี๋ยวเรามากลับมาดูกันนะคะ ว่าเวลาติดครบทั้ง8 อันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ วิธีติดนะคะ ให้เด็กๆจับอันบนแบบนี้นะคะ ติดลงไปค่ะ ติดลงไปนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เรียงไปทีละอันเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ อันที่อยู่ด้านบนนะคะ เราติดกาวนะคะ แล้วก็กดติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ จะได้ทั้งหมด 8 อันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูไปติดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเมื่อเราติดกาวเสร็จแล้วนะคะ กังหันของเราเนี่ยก็จะเป็นเกลียวสวยแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำอันนี้นะคะ ที่คุณครูเตรียมมาให้เด็กๆนะคะ จะมีลูกปัดแบบนี้นะคะ เจาะลงไปนะคะ ให้ทะลุรูด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่คุณครูเจาะเอาไว้ให้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำก็ได้นะคะ เจาะให้ทะลุด้านหลังไปเลยนะคะ เพราะว่าจะมีรูอยู่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เจาะให้ทะลุออกไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กังหันของเราเริ่มหมุนแล้วนะคะ แต่ถ้าจับแบบนี้นะคะ เด็กๆอาจจะไม่ถนัดมือนะคะ คุณครูก็เลยทำหลอดไปให้แบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ในส่วนลวดที่เหลือนี้นะคะ สวมลงไปในหลอดแบบนี้ค่ะ เห็นนะคะ สวมลงไปแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ สวมเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กังหันแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าลวดข้างหลังเนี่ยยาวเกินไปนะคะ เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยพับลงได้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้กังหันของเราหมุนแล้วค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ เด็กๆก็จับตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จับตรงด้ามหลอดนะคะ และเด็กๆก็เอาไปวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ หรือเป่าหน้าพัดลม หรือเด็กๆจะใช้ปากเป่าก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมถ่ายภาพน่ารักน่ารักมาฝาก KRUSAI กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ KRUSAI ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ